พร้อมทำกิจกรรมนะคะ อ้าว นักเรียนเขียนหัวข้อนี้ไปก่อนบันทึกหัวข้อนี้ไปก่อนเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นคำสุภาพ แล้วตีเส้นใต้สองเส้น ได้ความรู้เกี่ยวกับคำสุภาพไปได้คำว่าอะไรบ้างจำได้ไหม ได้นะ ได้แน่ๆคือมัทฉะ ตีเส้นใต้สองเส้นตรงคำสั่งด้วยนะคะเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นคำที่สุภาพ ผ่านนะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอ่านก่อนให้นักเรียนอ่านก่อน เพื่อนของเขาตายเพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์คำที่ขีดเส้นใต้นะให้นักเรียนเปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้ให้เป็นคำสุภาพนักเรียนเขียนประโยคทั้งหมดเลย นักเรียนเขียนเป็นประโยคทั้งหมดเลยเปลี่ยนเพื่อนของเขาตายเพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นักเรียนก็เขียนเลยค่ะเพื่อนของเขาจุดๆๆเขียนคำสุภาพของคำว่าตายลงไปเพราะ จุดๆๆอุบัติเหตุทางรถยนต์ อาควุฒิบอกว่าเกิดประสูติ ทำได้ไหมเอาลองดูซิ เวลาเหลือ5 นาทีลองทำดูซิ ทำเร็วเดี๋ยวร้องเพลงอีกรอบหนึ่ง อยากร้องไหม อยากร้อง มี2 ข้อค่ะนักเรียนให้นักเรียนลองทำดู คำว่าตายนักเรียนคิดว่าคำสุภาพน่าจะเป็นคำว่าอะไร มรณภาพใช้กับใคร ใช้กับพระสงฆ์จะใช้กับคนธรรมดาได้ยังไงอ่ะ มีอีกคำหนึ่งที่ใช้กับคนได้ เขียนลงไปลองเขียนลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวร่วมเฉลยกัน พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเฉลย หรือว่ายังไม่พร้อม พร้อมแล้วเพื่อนของเขาตายเพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นักเรียนคิดว่าตอบเลยค่ะเพื่อนของเขา เสียชีวิตเพราะ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เก่งมาก เพื่อนของเขาเสียชีวิตหรือใช้คำว่าถึงแก่กรรมก็ได้นะคะเพราะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ไหนใครถูกบ้างยกมือ เก่งมาก ผ่านไหมคะ ผ่านแล้วไปดูอีกหนึ่งข้อ อ่าน คุณป้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลให้นักเรียนเปลี่ยนคำเป็นคำสุภาพค่ะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะวันนี้นะคะและนักเรียนก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนักเรียนสามารถนำคำสุภาพที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนในวันนี้ไปแต่งประโยคได้หรือไม่ ได้นะไปฝึกแต่งประโยคมาจากคำสุภาพที่คุณครูให้ นักเรียนในวันนี้5คำคำว่าอะไรก็ได้ คำว่าอะไรก็ได้ หรือนักเรียนจะหาคำสุภาพคำอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ในบทเรียนในวันนี้ได้ไหมได้นะคุณครูจะรอตรวจดูว่านักเรียน มีความรู้เพิ่มเติมจากบทเรียนหรือเปล่า อย่าลืมทำนะคะแต่งประโยคนะคะจากคำสุภาพในบทเรียนที่คุณครูให้ไปในวันนี้สอนในวันนี้หรือหาคำใหม่ก็ได้ นะมีเยอะแยะเลยคำสุภาพนะคะ อ้าวนักเรียน ตอบว่าอย่างไร คุณป้าไป ที่ คุณป้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เสร็จไหม อย่าลืมแต่งประโยคนะคะ อ้าวเหลือเวลาอีก2 นาที คุณครูย้อนไปที่บทเพลงนะคะ พร้อมเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรงๆ ผู้หญิงกับผู้ชายพร้อมๆกัน ผู้หญิงก่อนแล้วผู้ชายนะ สนุกสนานไปกับบทเพลงอีกรอบหนึ่งนะ ร้องเองไม่ต้องให้ครูก็ได้นะ พร้อมไหมคะ ธนาโชติต้นเสียงพร้อมไหมธนาโชติยังลบอยู่เลย1 2 3บ้านของพี่มีปลา มีปลา ปลาราหรือเปล่าผู้ชาย เฉยจริงๆนงเยา เดี๋ยวนี้เขาเรียกปลามัดฉะ น้องอยากกินขนมจีนจริงนะ ผู้ชาย ขนมเส้นจ้า เป็นคำสุภาพดังว่า ผู้หญิง ผักกระเฉดทั่วงอกทั่วงอกเอาออกไม่ใส่ ผู้ชาย ผักรู้นอนสามวัยนั่นทั่วเพาะ น่าจะควันตา ขอแตงโม อีก เก่งนี่นา เขาเรียกว่าผล อุลิต ผู้หญิงนอนแน่ดอกทองหลางทองหลาง อย่างภาพว่า เขาเรียกดอก เจ้าอย่าได้พร่ำเพ้อ เมื่อไรจะมาขอ มาขอ ทำมอสระเอีย เรียกพัญญาไม่เสีย เรียกเมียไม่เพราะนะเธอ น้องอับอายพูดอะไรช่างเซอ พี่จะสอนเธอพูดได้ไม่ยากเลยปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ วันนี้ครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะขอให้นักเรียนใช้คำสุภาพให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ